และสวิงที่เราได้เห็นของ Kyle Berkshire ไปนะครับ ต้องบอกว่าเป็นสวิงที่น่าทึ่งมากๆนะครับ ก็ต้องบอกตามตรงว่าค่อนข้างยากที่จะทำตามเลยทีเดียว แต่ว่าบางเรื่องเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำตามได้นะครับ เรื่องแรกครับจะเป็นเรื่องของการปักทีนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้ทีนะครับที่ให้ลูกกอล์ฟเนี่ยสูงกว่ากระดองของหัวไม้นะครับ ประมาณครึ่งลูกกอล์ฟนะครับ ก็คือจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ประมาณครึ่งลูกกอล์ฟแต่สำหรับการตีไกลเนี่ยจะต้องให้ลูกกอล์ฟนะครับมากกว่าหรือว่าสูงกว่ากระดองเนี่ยหนึ่งถึงหนึ่งลูกกอล์ฟเลยนะครับ ก็คือสูงขึ้นมาอีก จะช่วยนะครับในเรื่องของ launch angle นะครับคือมุมที่สูงขึ้นนะครับ เรื่องที่ สอง คือช่วยในเรื่องของ impact point นะครับว่าตำแหน่งที่โดนเนี่ยก็จะอยู่ค่อนมาทางด้านบนมากขึ้น ในเรื่องของ gear effect นะครับในเรื่องของ club data เนี่ยต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ว่า ถ้าตีโดนด้านล่างนะครับจะมีสปินที่เยอะกว่านะครับแล้วก็ ball flight ที่ไปก็จะต่ำกว่า เรียกว่าลูกไปต่ำไม่พอ สปินยังสูงอีก ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็น flight ที่ทำให้เสียระยะนะครับ ส่วนลูกที่ตีโดนข้างบนนะครับ ข้างบนเนี่ยจะได้เป็น high launch low spin นะครับ เพราะว่าเขาเรียกว่าเป็น gear effect นะครับ ถ้าโดนข้างบนเนี่ยมันเหมือนเราตีเราตีในลักษณะของการตี top spin อย่างเงี้ย โดนข้างบนเนี่ยจะทำให้สปินต่ำมากกว่านะครับ ได้ flight ที่สูงกว่านะครับ ซึ่งแน่นอนครับมาจากการปักทีก่อนเลยนะครับเพราะว่าต้องใช้ทีที่สูงขึ้นนะครับ เรื่องที่ สอง ครับเป็นเรื่องของการจับ grip ครับ และ grip นะครับของ Kyle Berkshire เนี่ยต้องบอกว่าจับ grip แบบ super strong ครับต้องใช้คำว่า super strong เลยเพราะว่าเราจะเห็นนะครับการจับ grip ของเขาเนี่ยแทบจะเห็นทั้ง สี่ ปุ่มเลยนะครับ โดยปกติแล้วถ้าเป็น neutral นะครับก็เราจะเห็นสอง knuckle นะครับก็คือ สอง ปุ่มตรงข้อมือตรงนี้นะครับ แต่ของ Kyle Berkshire เราแทบจะเห็นข้อมือเนี่ยของเขาเนี่ยเป็น สี่ ปุ่มเลย เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับท่านนักกอล์ฟที่ต้องการอยากจะลองวิธีการตีไกลเนี่ยก็จะต้องลองจับ grip นะครับให้เป็น super strong นะครับหรือว่าสามารถที่จะเห็นแบบสี่ knuckle เลย super strong นะครับจะส่งเสริมนะครับในเรื่องของการ release นะครับเพราะว่าเราจะสามารถส่งแรงไปยังปลายไม้ได้แรงกว่านั่นเองนะครับการที่เราปิดหน้าไม้ในลักษณะนี้เนี่ยก็จะทำให้speed เนี่ยไปถึงหัวไม้มากขึ้นนะครับและข้อข้อสำคัญข้อหนึ่งครับสิ่งที่เราเห็นจาก Kyle Berkshire เนี่ยเราจะเห็นว่าตำแหน่ง top swing ของเขาเนี่ยข้อมือของเขาเนี่ยไม่ได้ bow wrist นะครับหรือว่าไม่ได้โก่งข้อมือของ Kyle Berkshire เนี่ยหลังจากที่จับ grip strong นะครับตำแหน่ง พี สอง เราเห็นไม้ของเขาเนี่ยขึ้นเข้าในนะครับเดี๋ยวเราให้เห็นภาพนะครับว่า Kyle Berkshire เนี่ยขึ้นไม้ค่อนข้างที่จะไปด้านหลังนะครับแล้ว grip เนี่ยก็หงายขึ้นฟ้าแบบนี้ ไม่ได้โก่งข้อมือเพื่อให้หน้าไม้ปิดนะครับ grip super strong นะครับถ่ายน้ำหนักมานะครับหลังมือนะครับชี้ขึ้นฟ้าตำแหน่ง top swing นะครับ ข้อมือยัง cup wrist อยู่นะครับ มี fly elbow แล้วก็แนวไม้ที่ cross line บวกกับ over swing แบบนี้ คือต้องบอกว่าถ้าต้องทำตามทั้งหมดเนี่ย ท่านนักกอล์ฟอาจจะทำตามค่อนข้างยากนะครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าหนึ่ง หนึ่งคือปักทีสูงนะครับสองคือจับ grip strong นะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจกันไว้ก่อนว่า grip ที่ strong ขนาดนี้ เราไม่จำเป็นที่จะต้อง bow wrist นั่นเองนะครับครับ เราก็จะลงไม้มาเนี่ยเรียกว่าเป็นแนวของการตีแบบ Kyle Berkshire มากกว่านั่นเอง และเรื่องที่สามนะครับจะเป็นเรื่องของ movement การถ่ายน้ำหนักนะครับ เหมือนที่เราเห็นจากภาพ face on ว่าก่อนที่ Kyle Berkshire จะขยับขึ้นมา พี สอง เนี่ยหรือว่ามีการ back swing ขึ้นมาเนี่ย Kyle Berkshire นะครับยกขาขวาลอยขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับพอขาขวาลอยขึ้นมาแบบนี้แน่นอนว่าน้ำหนักเนี่ยจะเต็มที่ขาซ้ายนะครับและเหมือนท่าที่ผมทำให้ท่านนักกอล์ฟดูไปข้างต้นว่า การที่เรามีแรงจากขาซ้ายเนี่ยเราจะสามารถ shift น้ำหนักไปขาขวาได้แรงกว่านั่นเอง เพราะต้องบอกว่าถ้าสมมุติอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยแล้วถ่ายน้ำหนักมาขวากับโดดจากขาซ้ายมานะครับการที่กระโดดจากขาซ้ายมาเนี่ยเราแปลว่าเรามีแรงส่งจากพื้นเพื่อที่จะขยับตัวนะครับเรียกเรียกว่าขยับน้ำหนักของเราขยับทั้ง pressure ขยับทั้ง center of mass นะครับมาที่ขาขวาหรือว่ามาฝั่งขวาได้มากกว่านั่นเอง ส่วนสิ่งที่ผมอยากให้ท่านนักกอล์ฟได้ลองทำนะครับ อาจจะไม่ใช่การยกเท้าแบบ Kyle Berkshire เลย แต่จะเป็นการแค่ให้ส้นเท้าขวาเนี่ยลิฟต์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เหมือนว่าเรามีการ lift lift ขึ้นมาแบบนี้เพื่อให้ pressure เนี่ยเพิ่มจากเท้าซ้ายนะครับ ไม่จำเป็นต้องยกแบบ Kyle Berkshire นะครับ เพียงแต่ลิฟต์ขึ้นมานิดนึงนะครับ น้ำหนักอยู่บนขาซ้าย แล้วผลักจากขาซ้ายเพื่อถ่ายน้ำหนักขึ้น back swing นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้แรงที่มี movement อย่างต่อเนื่องนะครับ มีการถ่ายน้ำหนักที่ใช้แรงจากพื้นเพื่อเป็นตัว start back swing แค่ start ถูกเนี่ยแน่นอนว่าแรงที่เหลือเนี่ยก็จะค่อนข้างตามมาอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนวิธีการทำสามเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะครับ และผลจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามกันในเบรกหน้าครับ